สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้จะพาทุกคนมาชม สวนป่านะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับการตัดหญ้า ในสวนป่าว่าควรจะตัดช่วงไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ต้นไม้ที่ผมปลูกไว้นะครับ ก็จะเป็นประดู่เป็นหลัก แล้วก็จะมีไม้มะค่าแต้ไม้สักทองเอามาแซมนะครับเนี่ย นี่ครับอันนี้จะเป็นประดู่นะครับนี่ก็จะเป็นมะค่าแต้ นี่ครับ ก็จะมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ ก็เป็นธรรมชาติของต้นไม้นะครับ แม้ว่าเราจะปลูกพร้อมกันดูแลเหมือนกัน แต่ต้นไม้มันก็จะโตต่างกันนะครับ ขึ้นกับหลายปัจจัย ตั้งแต่เรื่องของดินนะครับ ว่าดินแบบนี้มันเหมาะกับต้นอะไร ความแข็งแรงของกล้าไม้นะครับ ช่วงที่เราปลูก ถ้ากล้าไม้มันแข็งแรงมันก็จะโตไวหรือเรียกว่า ตั้งตัวได้เร็ว เมื่อมันตั้งตัวเร็วมันก็จะสูงกว่าเพื่อนนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นต้นสักต้นสักอายุ ตอนนี้ก็ อายุประมาณหนึ่งปีกับอีกหกเดือนนะครับปีครึ่ง อันนี้ก็สักทองปีครึ่งนะครับอันนี้คือประดู่ป่าปีครึ่งนะครับสูงต่างกันเลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะมองว่าดินแถวนี้มันจะเหมาะกับประดู่ป่านะครับ ดังนั้นประดู่ป่าก็จะ โดยเฉลี่ยก็จะโตดีกว่าต้นสักทองนะครับ แต่ก็ใช่ว่าจะโตเท่ากันครับเนี่ยแต่ว่าบางต้นนะครับเนี่ยต้นนี้ประดู่ป่า กับต้นสักทองต้นสักทองก็โตกว่าประดู่ป่าอีกนะครับนี่นะครับนี่ แต่ว่าโดยเฉลี่ยนะครับโดยเฉลี่ยเนี่ยสักประดู่ป่า มันจะโตดีกว่านะครับเนี่ยอันนี้คือ สักทองอันนี้คือประดู่ป่าครับเนี่ยสูงมากเลยครับสองต้นนี้ อายุปีครึ่งสูงมากเลยนะครับเนี่ยสูงน่าจะประมาณเกือบ สามถึงสี่ เมตรเลยนะครับ โดยแต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วประดู่ป่าก็จะสูงประมาณ สามเมตรนะครับอายุปีครึ่งนะครับก็แสดงว่าประดู่ป่าเนี่ยมันเหมาะกับดินแถวนี้นะครับ ส่วนสักทองอาจจะไม่ค่อยเหมาะครับมันไม่ตายแต่มันก็โตช้าครับ ทีนี้เห็นว่าทำไมหญ้าถึงรกนะครับ อันนี้ก็เป็นความ ตั้งใจผมเองนะครับ คือผมมองว่าต้นหญ้านะครับมันไม่ใช่วัชพืชที่จะมา ทำให้ต้นไม้ตายนะครับสิ่งที่มันจะมีอันตรายกับต้นไม้ก็คือพวกเครือ เครือที่มันจะพันต้นไม้พันยอดต้นไม้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นหญ้าของนี้นะครับ ไม่ทำให้ต้นไม้โตไม่ทำให้ต้นไม้ตายนะครับโดยเฉพาะ จากประสบการณ์ผมคือต้นประดู่นะครับ ประดู่เนี่ยมันจะแข็งแรงแล้วก็ทนมากนะครับเมื่ออยู่กับหญ้านะครับอันนี้ผมปลูกมาหลายที่แล้วนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าประดู่ป่ามันจะตายซ้ำไปนะครับเพราะว่าหญ้าคุมหมดเลย แต่พอตัดหญ้าออกปรากฏว่าประดู่ป่ามันกลับไม่ไม่ตายนะครับ และที่สำคัญคือประดู่ป่ามันจะ แข่งกับหญ้าได้ดีนะครับเห็นไหมครับ ประดู่ป่าผมแบบนี้เลยครับเนี่ยตั้งแต่ปีแรกปีแรกก็แบบนี้เหมือนกันครับปีแรกนี่แทบไม่เห็นประดู่เลยนะครับเพราะว่าหญ้ามันจะสูงแต่ว่าปีที่สอง อ่าพอเข้าสู่ฝนที่สองประดู่ป่ามันก็สูงกว่าหญ้าครับ คืออันนี้เลยเป็นประสบการณ์ว่าประดู่ป่าเป็นต้นไม้นะครับที่สู้หญ้าได้ดีมากนะครับ แต่ว่าต้องไม่ใช่พวก เครือนะครับ ถ้าเครือพันธุ์เนี่ยตายหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประดู่พะยูงเนี่ยยังยังไม่รอดนะครับ แต่ถ้าเป็นหญ้าแบบนี้ไม่ไม่ไม่ต้องกลัวนะครับ ประดู่ป่ามันจะสู้ได้นะครับ อันนี้คือ อายุปีกว่ามันก็เลยสูงกว่า แต่ถ้าเป็นปีแรกเนี่ย หญ้าพวกนี้จะคุมหมดเลยครับ คุมประดู่แต่ว่าพอเราตัด หญ้าออก ปรากฏว่าประดู่มันก็ โตแล้วเนี่ยสังเกตว่าประดู่มันมีแต่ต้นสูงเลยครับต้นนี้เห็นไหมครับ เนี่ยต้นนี้สูงมากเห็นไหมครับสองต้นนี้นี่ เดี๋ยวสักหน่อยผมก็จะมาตัดหญ้าออกนะครับ ประมาณเนี่ยแหละเดือน ธันวาพฤศจิพฤศจิกาธันวาเนี่ยก็ตัดได้แล้วครับเพราะหมดฝนแล้วคือตัดรอบนี้ หญ้ามันก็จะไม่ไม่เกิดอีกเลยนะครับ ก็จะรอนั่นแหละครับฝนตกเดือนพฤษภามิถุนาค่อยตัดใหม่ งั้นถ้าเราตัดหญ้ารอบนี้ เราก็จะได้ ข้อดีก็คือว่าเราก็จะได้ปุ๋ยนะครับ ได้ปุ๋ยเอาไว้คุมหญ้าคุมดินนะครับ คุมดินดินจะได้มีความชื้นในช่วงหน้าแล้ง อันที่สองก็คือตัดแล้ว มันจะไม่โตอีกหญ้ามันจะไม่เกิดอีก เพราะว่า มันเป็นช่วงแล้งนะครับ ดังนั้นช่วงนี้ก็เหมาะมากครับ คือช่วงพฤศจิกาธันวาเนี่ยเป็นช่วงที่เหมาะที่จะ ตัดหญ้านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรา ตัดช้าไปนะครับ ช่วงหน้าแล้ง มันก็จะเสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้นะครับดังนั้นช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ตัดหญ้าได้ได้เหมาะ นี่ครับนั้นนั้นช่วงนี้ก็ถ้ามีเวลาก็รีบตัดเลยนะครับ ผมก็เดี๋ยวก็จะมาตัด แต่ว่าวันนี้ก็พาคนมาชมนะว่าผม ปลูกประดู่ป่านะครับโดยใช้วิธีใช้หญ้า เป็นตัว เป็นตัวช่วยให้ประดู่ป่ามันแข็งแรงนะครับ แต่เราต้องดูต้นไม้ด้วยนะครับ ว่าบางต้นมันอาจจะไม่ชอบหญ้าไม่สู้หญ้านะครับ ถ้าหญ้าคุมอาจจะไม่โต แต่ทำไมผมถึงบอกว่าประดู่ป่า มันสู้หญ้าได้ดีเพราะว่าผมเคยลองมาแล้วครับ ผมเคยปลูกที่อ่านี่เป็นเป็นแปลงที่สองผมปลูกแปลงแรกผมปลูกก็เช่นกันนะครับตอนแรก ผมจะว่าประดู่มันตายนะครับ มันมันตายคือหญ้าคุมหมดเลย แล้วพอช่วงหน้าแล้งเนี่ยนะครับ ประดู่ป่ามันจะผลัดใบหมดเลยครับเหลือแต่ต้นนะผมก็เข้าใจว่าต้นมันแห้งตาย แต่พอฝนตกลงมาปรากฏว่า แตกยอดอ่อน แล้วก็โตดีมากเลยครับนี่พุ่งเลยนะครับ ก็คล้ายๆกับต้นสองต้นนี้นะครับเนี่ยเนี่ยครับสองต้นนี้ โตดีมากเลยครับนี่ในปีแรกเขาจะว่ามันตายแล้วครับ แต่ว่า พอ ฝนตกมามันก็งามเลยนะครับนั้นประดู่ป่าก็เป็นไม้ที่โตไวแล้วก็สู้วัชพืชได้ดีทนแล้งนะครับ นั้นช่วงแล้งถ้ามันผลิใบหมดนะครับอ่ามันผลิใบหมดเราก็ไม่ต้องคิดว่ามันตายครับมันยังไม่ตาย แค่มันผลิใบเฉยๆครับช่วงหน้าแล้งเดี๋ยวพอฝนตกมามันก็จะแตกใบอ่อนยอดอ่อนนะแบบนี้นะครับดังนั้น วันนี้ก็พาคนมาชมนะครับประดู่ป่าปลูกเป็นหลักนะครับ แล้วก็จะปลูกสักทองแซมนะครับ แต่หลักแล้วเราคือปลูกประดู่ป่านะครับ เพราะว่า เรามีประสบการณ์แล้วว่าประดู่ป่ามันทนแล้ง แล้วก็ สู้หญ้าได้ดีนะครับดังนั้น แถวนี้มันเป็นหญ้ารกนะครับโดยเฉพาะหญ้าคอมมิวนิสต์มันรกผมเลยเอาประดู่ป่ามาปลูก ก็ปรากฏว่างามดีมากเลยสำหรับต้นประดู่ป่าแถวนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็พามาชมเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆว่า ประดู่ป่าแปลงนี้ผ่านไปสามปีสี่ปีจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ